พาคุณผู้ชมไปดูคุณยายวัย เก้าสิบ ปีนะคะพิกัดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคุณยายท่านนี้นะเขาจัดเรียงดอกอัญชันเรียงอย่างสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบมากเลยแถมยังสร้างรายได้ด้วยนะคะเพราะว่าสามารถนำดอกอัญชันตากแห้งเนี่ยไปขายได้ในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาแล้วนะคะดอกอัญชันสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบนะคะถูกจัดเรียงเป็นวงกลมใส่กระด้งทีละดอกทีละดอกแบบนี้โอ้โหดูสวยงามทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของคุณยายแบนนาคมีนะคะอายุ เก้าสิบ ปีค่ะเป็นชาวตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกคุณยายแบนนะคะเขาก็เล่าถึงเหตุผลการจัดเรียงดอกอัญชันแบบนี้ก็เนื่องมาจากตัวเองมีอายุมากแล้วค่ะจะเคลื่อนไหวร่างกายเดินเหินไปมาก็ไม่ค่อยจะไหวละจึงอาศัยการจัดเรียงดอกอัญชันก็นับว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวอีกทั้งยังช่วยฝึกสมาธิแล้วก็ลดอาการหลงหลงลืมลืมได้เป็นอย่างดีด้วยละค่ะ ซึ่งคุณประโยชน์สำคัญนะของการจัดเรียงแบบนี้ก็คือว่าเมื่อนำไปตากอะค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าจะไม่เปลืองพื้นที่เลยนะก็คือสามารถนะตากดอกอัญชันได้เป็นจำนวนมากและเมื่อตากแห้งแล้วดอกอัญชันจะไม่ติดกันเหมือนกับการวางแบบธรรมดา เมื่อตากเสร็จแล้วนะคุณยายแบนเนี่ยเขาก็จะนำดอกอัญชันนี่นะคะมารวมกับของลูกหลานแล้วก็ส่งขายให้กับร้านค้าในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในราคานี้ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคุณผู้ชมลดลงมาแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณยายแบนเนี่ยสามารถนำดอกอัญชันตากแห้งส่งขายได้ในราคากิโลกรัมละสี่ร้อยบาทเลยทีเดียวตอนนี้ก็ลดเหลือกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะจากวิกฤตโควิดนั่นเองค่ะแล้วก็แต่ละครั้งนะคะคุณยายแบนนั้นสามารถทำดอกอัญชันแห้งส่งขายอย่างน้อยครั้งละประมาณครึ่งกิโลกรัมถึงหนึ่งกิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ